นี่นะครับช้อนเพิ่นมาจากอเมริกาซื้อเหล้ามาฝากพี่เนมนะครับ แค่นั้นสิช้อนอ่าจอห์นนี่จอห์นนี่วอลเกอร์ใช่ไหม จอห์นนี่วอลเกอร์ Blue Label นะครับ เพิ่นสิซื้อมาฝากเทรนเนอร์โคตรแพงเฮ้ยบอกให้ซื้อเหล้าขาวเหล้าขาวแล้วมากินเหล้าขาวก็บ่เอาให้ ต้องใส่ของแพงเลยจะเอาไปให้เทรนเนอร์นะครับ เพราะว่า อันนี้คือของฝากเทรนเนอร์นั่งอยู่พุ่นนะครับ <laughs> เพิ่นแล้วเพิ่นคือเสียงไปดีซะเนาะ <laughs> เรียมเออเพิ่นซื้อของมาฝาก
Thank you thank you ขอบคุณครับ
<laughs> เพิ่นซื้อของมาฝากเออเราแพงเด้อ <laughs> เรานี่เปิดดูเปิดดู
โอ้โหนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณชอนมาก
เปิดเปิดเปิดเออหยุดเล่นโทรศัพท์ก่อนสิเออช้อนเปิดยังไง How to open
เออยังไง โอ้โห
เออโอ้คือจะได้กินเหล้าดีจ้ะเนาะเออเข้าไปถ่ายรูปให้
โอ้ ขอบคุณครับ
นี่นี่นะครับเราโอ้บอกให้ซื้อเหล้าขาวให้เพิ่นว่าบ่ได้ซั่นว่าจริงๆเหล้าขาวก็พอแล้วแม่นบ่
แมนอยู่
จริงๆเหล้าขาวหรือว่าหงทองก็ได้เนาะขอชิมน้ำจากฝาแหน่เด้อ
เอาละมาเลยครับมาเลย
เออ
โอเค thank you thank you ขอบคุณครับ